เวลา 10:46 นาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากนั้นเสด็จไปยังอาคารประมวลพลาศิลป์ทรงบำเพ็ญพระกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องในวันทหารม้าประจำปี 2564 ซึ่งศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจัดขึ้น เพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญและพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ทรงต่อสู้กับข้าศึก เมื่อวันขึ้น 5 ค่ำเดือนยี่ปีจอ จุลศักราช 1128 ซึ่งตรงกับวันที่ 4 มกราคม 2309 ณ บ้านพรานนก ปัจจุบันอยู่ในพื้นที่อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยได้ส่งม้าพร้อมด้วยทหารเอกคู่พระทัยอีก 4 นาย รวม 5 ม้า เข้าต่อสู้กับข้าศึกที่มี 30 ม้าอย่างห้าวหาญจนทรงได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาด ทหารม้าจึงถวายพระเกียรติและยกย่องให้ทรงเป็นบูรพาจารย์การรบบนหลังม้า และทรงเป็นพระบิดาของเหล่าทหารม้า โดยถือเอาวันที่ 4 มกราคมของทุกปีเป็นวันทหารม้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์หัวหน้าแผนกวิชาการขี่ม้า กองการศึกษาโรงเรียนทหารม้าศูนย์การทหารม้า อัตราพันเอกหญิง ทรงมีคุณูปการต่อศูนย์การทหารม้า โดยทรงมีพระดำริให้จัดสร้างโรงฝึกขี่ม้าหลังคาปิด เพื่อยกระดับสู่ความเป็นสากล เพื่อรักษาสืบทอดและธำรงไว้ในความเป็นเหล่าทหารม้านอกจากนี้ทรงมีพระประสงค์ให้ผู้เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรของโรงเรียนการทหารม้า ศูนย์การทหารม้าเข้าทำการฝึก ศึกษาดูงานและปฏิบัติงานจริง ที่หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ด้วยสำหรับศูนย์การทหารม้ามีหน้าที่วางแผนอำนวยการกำกับการ และดำเนินการฝึกศึกษาเกี่ยวกับวิทยาการและกิจการของเหล่าทหารม้า รวมทั้งดำเนินการวิจัยและพัฒนากำหนดหลักนิยม และจัดทำตำราในทางวิทยาการที่เกี่ยวข้อง ปัจจุบันมีพลตรีมนัสจันดีเป็นผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้า